กุ้งครับกุ้งนะนี่เป็นกุ้งฝอยนะครับแล้วก็วัตถุดิบนะครับที่เราจะทำส้ากุ้งนะครับก็มีหอมแดงซอยนะครับมีตะไคร้นะครับมีต้นหอมสดซอยนะผักชีนะครับสะระแหน่แล้วก็ผักแพรวนะครับคึกคักคึกคักแล้วตอนนี้เขาคึกคักกันแล้วตามด้วยน้ำมะนาว
ติด โอ้โห เอ้ย
โอ้ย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 แล้วก็พริกนะครับพริกลาบสูตรเหนือครับพริกลาบสูตรเหนือ
โอ้โห
อืมครับ อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับเมินเมินในปะกันเตือนนะครับเนอนะครับผมบอกคอยว่างสักแต่ใดช่วงนี้ทำน้ำพริกกากหมูนะครับส่งให้ลูกค้าทุกวันเลยนะครับตอนนี้แม่บ้านสายเขียวเขาก็ยัง เจียวกระเทียมอยู่เลยนะครับเจียวหอมอยู่นะครับก็เรายังลงมือทำกันทุกวันส่งลูกค้าทุกวันนะครับลูกค้าก็ออเดอร์มารับรองว่าสดใหม่ตลอดอยู่แล้วนะครับก็วันนี้พี่นันเกิ้มมาช่วงเช้าๆนะครับไปตลาดมาแล้วก็ ไปดูตลาดสิว่าที่อำเภอพานเนี่ยมีของดีอะไรบ้างนะครับวันนี้ได้ของดีมาอีกแล้วครับของสดๆใหม่ๆดึงๆดังๆนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับ กุ้งครับกุ้งนะนี่เป็นกุ้งฝอยนะครับก็วันนี้เราจะเอามาทำเมนูกุ้งเต้นโคโยตี้กุ้งเต้นโคโยตี้ นะครับหรือบ้านเฮาห้องส้ากุ้งนั่นเองนะครับซ่าแบบเหนือเหนือนะครับซ่าแบบเหนือเหนือนะส่วนผสมมีอะไรบ้างนี่อย่างแรกเลยครับน้ำพริกลาบพี่หนานเกิ้มนะครับน้ำพริกลาบพี่หนานเกิ้มใครสนใจสั่งได้นะครับถุงประมาณนี้สิบบาทครับสิบบาทแล้วก็วัตถุดิบนะครับที่เราจะทำส้ากุ้งนะครับก็มีหอมแดงซอยนะครับมีตะไคร้นะครับมีต้นหอมสดซอยนะผักชีนะครับสะระแหน่แล้วก็ผักแพรวนะครับนี่แล้วก็น้ำใสๆขุ่นๆแบบนี้นั่นก็คือน้ำมะนาวนะครับเพื่อนๆส่วนผสมมีประมาณนี้นะครับแล้วเครื่องปรุงมีอะไรอีกนะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะครับ ผงชูรสนะครับนี่เพิ่มความนัวความอร่อยแล้วก็เกลือนะครับมีแค่นี้เองนะครับมาเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือในการทำส้ากุ้งหรือกุ้งเต้นโคโยตี้กันเลยนะครับเอาแล้วนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับเพื่อนๆครับลงมือเทส่วนผสมลงไปเลยอย่างแรกนั่นก็คือหอมแดงนะครับเพื่อนๆใส่หอมแดงซอยลงไปผักแพรวสะระแหน่นะครับผักชีต้นหอมแล้วก็ตะไคร้ครับ ต่อด้วยผงชูรสครับผงนัวครับ
โอ้โห
ใส่ลงไปนะครับ
ทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดเลยใช่ไหมครับพี่โชกุน
ครับ
แล้วก็เกลือนะครับอื
โอ้มันน่าตื่นเต้นเต้นตื่น
อ แล้วก็ น้ำปลาครับสองช้อนโต๊ะครับใส่ลงไป
เออ อ่า
อือหือ คึกคักคึกคักแล้วตอนนี้เขาคึกคักกันแล้วตามด้วยน้ำมะนา
โอ้โห
ว
เอ้ยเอ้
โอ้ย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  โอ้ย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 แล้วก็พริกนะครับพริกลาบสูตรเหนือครับพริกลาบสูตรเหนือ
ย โอ้โห
เอาละนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาคนกันแล้วนะครับเพื่อนๆแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับมันเป็นวิธียำนะครับเป็นวิธียำแบบสูตรเหนือนะครับส้ากุ้งเต้น
ปล่อยในบาง
อือหือดูครับเพื่อนๆครับ
มาที่เลย
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส้ากุ้งเต้นครับเดี๋ยวเราจัดจานทานกันเลยครับ เอาละครับพร้อมแล้วนะครับกับเมนูนี่เลยครับ ส้ากุ้งครับส้ากุ้งกุ้งเต้นโคโยตี้ของเรานั่นเองนะครับ พร้อมแล้วก็ มาจอยๆกันเลยครับนี่ฟื้นมันสักหน่อยนะ มันเต้นออกตอนนี้ตักใส่จานนะครับพี่หนันเกิ้มก็เก็บใส่ปากเก็บใส่ปากนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ โอ้คำโอ๊ะโอ๊ะใหญ่ๆ อืม อืม อืมรสชาติสุดยอด อืม มีเปรี้ยวมีเผ็ด มีเค็ม แล้วก็กลมกล่อมกลมกล่อมครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอืม นี่ครับ อืม ยอดมะกอก เป็นมะกอกป่านะครับ อืม บ้านเฮาก่อนมะกอกจะมาใส่น้ำพริกนะครับ เหมาะ หวานมาก รสชาติของกุ้งก็จะมีความหวานนะครับ สดนะครับแล้วก็เผ็ดนำอร่อย
พี่ฟาง โทรศัพท์
มะเขือยายใบ หวานมาก ก็ลองทำกันดูนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรอีสานเนี่ย ทางอีสานเขาจะใช้เป็นพริก พริกป่น แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเพิ่มลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรเหนือก็จะเป็น พริกลาบเลยนะครับไม่ต้องใส่ข้าวคั่วก็ได้นะครับ หรือใครจะใส่ข้าวคั่วก็ได้นะครับ เมนูส้ากุ้งเนี่ย ก็จะกินกันตอนเช้าๆอร่อยดี นี่ครับกุ้งตัวใหญ่ที่พี่โชกุนเขาถามหาครับดิ้นกระดอยกระดอยกระดอยอย่างนี้เลยนะครับ
Huh?
ครับ ไม่ได้กินนานแล้วครับ <coughs> ก็ สาระแหน่นะ กินกลับไปด้วยอร่อยดีครับ เอาละครับก็เดี๋ยวพี่โชกุนเขาจะมาทานด้วยนะครับ พี่หนานเกิ้มก็ จะมา ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะว่าวิธีทำทำยังไงนะครับแล้วก็ การปรุงรสปรุงยังไงนี่เป็นสูตรเหนือเลยนะครับ ใส่ทุกอย่างเข้าไป โคตรอร่อย อย่างนี้ครับ ถ้าใครชอบเผ็ดๆนะพี่หนานเกิ้มแนะนำซอยพริกขี้หนูใส่ มาก แต่นี้ เดี๋ยวพี่โชกุนเขาจะกินด้วยนะครับก็เลยเบาพริกหน่อย แต่รับรองว่าแซ่บแน่นอนอร่อยแน่นอนครบรสนะครับ ตามสูตรส้ากุ้งแบบเนื้อเนื้อเลย อืม อื นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับรวมถึงกดกระดิ่งให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับ กับเมนูนี้ ส้ากุ้งหรือว่ากุ้งเต้นโคโยเต้ สุดยอดอีกเมนูหนึ่งของอาหารเหนือนะครับเอาละครับพี่นานเกิมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับเน้อเอาละครับพี่นานเกิมขอเพื่อนทุกคนมีความสุขนักๆครับอยู่ดีกินหวานกันกู้คู่คนนะครับเน้อลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปกินต่อแล้วครับ